แอมแอมสวัสดีผู้ชมนะครับ ในเกม Call of Duty นี่ Call of Duty ก็ได้อัปเดตใหม่แล้วนะครับ อัปเดตโหมดมองกลางคืนนั่นเอง ที่จริงมันจะอัดตั้งนานนั่นแหละนะ แต่มาอัดตอนนี้ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปเล่นกันดีกว่า นี่ผมก็อยู่ rank ไงวะ rank Pro นะครับ rank Pro 5นะครับ จะขึ้น Master นะครับ แต่ Master นี่ก็เกิดจะเอาตัวละครนี้ต้องขึ้น Master 3 โอ้ my god เรายังมีเวลาอีก อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าจะหมด หรือเปล่า ไม่รู้นะ <laughs> จะเล่นโหมดใหม่กันนะครับ โหมดใหม่ก็คือโหมดนี้นั่นเอง โหมดมองกลางคืนหรือ Night Vision นั่นเองนะฮะ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า อาจจะแพ้ก็ได้นะครับ เพราะเราก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ ผมไม่ถนัดอยู่แล้วนะครับในโหมดมองกลางคืนเนี่ย แต่จะเล่นให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดเจอปืนคู่แล้วก็แพ้ครับผม ปืนคู่นะครับ ปืนคู่ เกมนี้มีปืนคู่เลยนะครับผม <laughs> ตัดแม่งยังไหมเนี่ย ทีมเดธแมทก็มาว่ะ ดูปืนผมครับ ปืนผมแม่งเขียวอือเลย <laughs> แตก เล่นเล่น สัตว์กูนี่จะแตก วีโรลิง เอาเพื่อนแตกเฉยเลย วาย
Reloading!
วีโรลิงวีโรลิงวีโรลิง
Counter UAV is up. Good work.
ไอ้ยูเฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่งนอนยิงกูไอ้สัตว์บืดเลยดิเมื่อกี้ สเต็ปนอนยิงก็มาวะครับคุณผู้ชมครับ
Enemy in sight.
ยิงเวอร์ฮะ เฮ้ยไม่มีทางกูไม่ตายหรอก ระเบิดโอ้โหไม่แตกเฉย ถึกชิบหาย เอ้า หนีกันทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยอันนี้กูแม่งบัง เฮ้ย สัตว์
Ready to jam enemy UAV. Reloading. Enemy contact. Missile on standby.
Headshot เข้ามา ข้ามดี สวย ยิงไม่โดน มึงยิงใครอ่ะ
Reloading.
อีปืนใครวะ ไม่แต่งปืนเลย เอาตายยัง เอาไหน
Enemy contact.
เอาตายแล้ว
Reloading. Cover me.
แม่งโคตรซับซ้อนเลย เอา <laughs> นี่ปานวารี
Sight.
ปานวารี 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 ดูแบบไหนไม่รู้ลืม
Changing mag.
รูปแบบที่หนึ่งมันฟันอย่างนั้นอะ
Drone deployed. Headshot.
Headshot เฮ้ยชี้นี่
Reloading. Cover me.
ตาย เฮียกัส เนี่ยปืนคู่ นี่ไง
Just another day. Good job.
โดนปานาลีเข้าไปเป็นยังไงล่ะ <laughs> อ๋อไปเลยทีเดียวเชียว24ตัว ไอ้นี่มันก็โคตรบังเลยว่ะแม่งเอ้ย เล่นอันนี้ป่ะ ต่อไปเนี่ย โดดร่มไหม โดดร่มเลยนะครับ จมกราฟ จะขึ้นแรง master ให้ได้ master 3หรือเปล่าวะ ลืม master หรือเปล่าวะ ไม่ชื่อ master หรือเปล่า อ่านถูกหรืออ่านผิดหรือเปล่าวะเนี่ย rank เนี่ย ใน rank pro นะครับ rank pro player นะ <laughs> มีใครเล่นไหมเนี่ย ฮะ โดดร่มมีใครเล่นไหม หาห้องอยู่ สุ่มไปนี่อยู่คนเดียวนี่กูออกไงสัตว์ <laughs> ไม่โชว์เทพคนเดียวนะ โหลดหาเพื่อน โหลดหาห้องนะครับ ตัด โอเคกว่าจะหาเจอครับผู้ชมครับ ต้องหาห้องสองครั้งอ่ะ ทีมเราครบนะฮะ โอเค จะเล่นอันไหนดี แฮกเกอร์ป่ะ สายแฮกเกอร์ดีกว่าป่ะ ตีทำส้นตีนไง อ๋อ เราเก็บ rank นะครับ จะเอาตัวละครซอมบี้เมื่อกี้ให้ได้เลย ต้องเล่นมุมมองนี้วันนี้ไม่ยิ่งไม่ถนัด
Poltergeist is nearby.
ผมก็ไม่ถนัดเลยมุมมองเนี้ย แอนิเมชันเป็นกระสุนยังไม่ดีพอนะครับ
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
นี่ตัดอย่างรวดเร็วครับ ตัดอย่างรวดเร็ว
We can land here.
99
Here we go.
ยีวีโกไปเลยพี่น้อง ลงไหนก็ลงครับ ลงตรงนั้นอีกดีเว้ย ลงตรงนั้นอีกดีเว้ย มีใครตามมาเปล่าฮะแน่นอนต้องมีคนตามกูว่านะ ไม่มีใครตามสิแปลกเด้อ มีไหม มี ไม่มี โอ้โห เยี่ยมไปเลย ฟาร์มของครับผม จะตายก่อนเพื่อนกันแล้วกัน <laughs> ไอ้ตุ๊กตาหมีทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย มีห้องลับใช่ไหม ถ้าเกิดยิงตุ๊กตาหมีน่าจะมีห้องลับนะครับ ที่ผมเคยเห็นคลิปผ่านมามั้ง มีกี่ตัววะ โอ้โห โคตรเยอะเลยสัส ไอ้ปืนนี่นะครับ ที่มันถือสองปืนได้ครับ ไอ้ปืนเนี่ย ถือสองมืออะ ยังไงผมไม่เก็บมันนั้นวะ นี่กระเป๋า เก็บกระเป๋า นี่ไงปืนใหม่คุณผู้ชมครับ โอ้กระสุน RPG เต็มเลยอ๋อไฟไฟไฟเฮ้ยไฟไฟ นะไอ้ปืนนี้มันใช้กระสุนนี่เหรอวะ เนี่ย มันวิ่งเร็วขึ้นว่ะ โอ้ย โอ้ปืนนี้มันใช้กระสุนสองแบบนะครับไอ้ปืนเนี่ย
Reloading.
AR กับ SMG
The revived flight will arrive in 1 minute.
หรือเปล่าวะ มันใช้กระสุน อันนี้วะ มันใช้กระสุนสองแบบนะครับไอ้ปืนนี้นะครับไอ้ปืนอาร์คเนี่ย
Engaging the enemy. Reloading. Cover me.
พอกระสุนมันเปลี่ยนเสียงมันเปลี่ยนป่าวะปืน
Engaging the enemies. Enemy down.
ใช่เสียงปืนเปลี่ยนนะครับผม พอเปลี่ยนกระสุนเสียงปืนเปลี่ยนนะ
Zombies incoming.
ไอ้สัตว์จะเปลี่ยนกระสุน
Engaging zombies. Enemy down.
ถ้าเกิดเห็นมันหน่วงคือมันประเมินผลภาพเลยนะครับโทรศัพท์ผมนะครับมันประเมินผลแบบช้านะครับ มันได้แบบหน่วงๆหน่อยไม่ใช่แบบโทรศัพท์แรงโทรศัพท์แรงมันประเมินผลแบบรวดเร็วเลยครับผม แต่ผมมันมาประเมินผลตอนที่เล่นนะครับ นะพอบางครั้งมันก็กระตุก มันโหลดภาพอะไรง่ายๆครับ จะขึ้นรถทำไมไม่ขึ้นกูขึ้นกูก็เหมือนไปฆ่าตัวตายอ่ะ เหมือนเครื่องบินนั่นแหละเครื่องบินเวลาขับไปกับเพื่อนโดนสอยเหี้ย เหี้ยตกใจหมดเพื่อนเลย มันดีดอ่ะปืนนี้มันดีดมากเลยคุณผู้ชมครับ เหมือนกูเตี้ยลงไงไม่รู้ตัวละครเลย <laughs> PUBG ดีจะยีแรงพรุ่งนี้ป่าวะ PUBG ดีแรงพรุ่งนี้มั้ง ต้องไปเก็บแรงใน PUBG อีกแล้ววะ ผมขึ้นแรงแค่แบบให้ได้ชุดก็พอแล้วไม่ขึ้นอะไรต่อแล้วครับผม นะ <laughs> แค่ได้ชุดกับหน้ากากแค่นี้มันก็ ไม่ขึ้นแล้วครับผมได้ชุดก็พอเลย ไม่ขึ้นต่อแล้ว แต่บงเนมอนนี่ขึ้นแค่2 ครั้งเองใน PUBG ช่วงที่ติด PUBG ขึ้นไดมอนด์ได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> โทรศัพท์ผมมันประเมินผลภาพช้าครับเวลาเล่น PUBG นะ เลยไม่ค่อยจะเล่นมันเท่าไหร่เพราะมันเวลามันประเมินผลภาพไม่ทันมันจะเป็นภาพดินน้ำมัน สื่อว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันเก่าแล้วนะครับนะก็เกิดเป็นงั้นแหละ <laughs> แต่เซิร์ฟจีมันก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงวะ เซิร์ฟจีมันไม่เป็นภาพดินน้ำมันนะเวลาโดดร่มอะ ในเซิร์ฟไทยเราแม่งดันเป็นเฉย ไออันเดียวเอนจินเนี่ยข้อปัญหาเลยเนี่ยโทรศัพท์ใครกากๆอ่ะ ซื้อมาได้ปี 2018 มาเล่นปี 2020 มันไม่ไหวนะครับผมโทรศัพท์ไม่ไหวแล้วนะ19 20นี่ปี 2020 นี่โอ้ยาก ใครมันไปบินบนหัวกูวะ โอ้โหมึงจอดซะเท่เลยแล้วเพื่อนกูจะขึ้นยังไงเนี่ย โอเคขอบคุณที่เอียง ไปเลย มึงขับดีๆนะมึงพากูตายมึงไม่เอานะไอ้สัส หยิบมาได้เบอร์หนึ่งจะขึ้นเรือใช่ไหม ไม่ได้ขึ้นเรือ ไปเลยไปเลยมันจะขึ้นเรือช่างแม่งอ่ะปล่อยมันตายไปเลย มันจะลงไปหาทำเพื่ออะไรฮะ <laughs> เบอร์สองจะลงไปทำเพื่ออะไรนะไปทำเพื่ออะไร ลงไปทำเพื่อยัง <laughs> ทำเพื่อยังก็มาครับผู้ชมครับ ลงไปทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ มึงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ดีแล้ว
Will arrive in 1 minute.
ก็ตรงพากูไปตรงเมืองเถื่อนๆแล้วก็กูจะโดดลงอย่างรวดเร็วเลย สัตว์ ไอสัตว์กูใช้ไม่ได้ โอ้โหซากไอสัตว์ซากเครื่องบิน เปิดไม่ได้เลยวะอยู่บนนี้แม่งเปิดแมปไม่ได้ ดูเพื่อนได้อยู่นะ แต่เพื่อนลงไปข้างด้านนี้มองไม่เห็นเลย มันก็ขี่ฮอตรงนั้นนะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> มันดูแบบมันเป็น แม่งเฮ้ยกระสุน
Chip terminal is
Enemy spotted.
กระสุนมันเลี้ยวไอ้เหี้ย มึงจอดดีๆไม่เป็นยังไงวะ
The revived flight will arrive in 1 minute. The safe zone is collapsing.
ไอ้สัส
Using first aid kit now.
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ไอ้สัตว์เบอร์หนึ่งเอ้ย
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
มึงทำอะไร กูมาแล้วบอกให้มากับเพื่อนทีแรกเตอ <laughs> พูดตอนไหนวะ มันไม่มากับเพื่อนทีแรกว่ะไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนว่ะโง่ด้วย ปืนแม่งยังดีไอ้สัส ปืนใครวะกูถามหน่อยเถอะไอ้สัส แม่งปืนกากไอ้สัส ปืนแม่งก็แต่งไม่ครบ เล่นในโหมดนี้เนี่ย กระสุนแม่งใช้คนละแบบอีกเจริญนะมึงอะ ปืนใช้ยากไง ไป เปลี่ยนปืนกันแป๊บ นึง
The revived flight will arrive in 1 minute.
AK เลยนี่มันต้องใช้ AK แล้ว กูเจาะเกาะแน่ <laughs> ปืนซ้ายเจาะเกาะเป็นงี้เลยวะ มารับหน่อยเพื่อนมารับหน่อย ยังไม่ต้องมารับแล้วขึ้นนั่นเอง กูจะขับรถถังเอง มาเลยรถถังลูกพ่อ ขอขับเองนะ เอื้อ What the fuck เดี๋ยว <laughs> กูตายได้อย่างไร จุดหน่อยครับจุดหน่อยครับ
Scan your dog tag. Wait for the revived flight.
เดี๋ยวกูตายได้อย่างไร กูโดนรถถังทับตายครับผู้ชมครับ ผมโดนรถถังทับตายโอ้ my god เดี๋ยวนะมีรถถังสองคันว่ะ กูต้องไปเก็บของก่อน
Using adrenaline shot now.
ไอ้เหี้ยรถถังกวนตีน
Coming.
มันทับกูตายอย่างไรวะ <laughs> กูดันโดนทับตายหาเอ้ย
Terminal is almost.
ใครแม่งปล้นกระสุนกูไปเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> มันหมดอยู่แล้ววะช่างเถอะ มึงขึ้นรถถังยิงกันดิ
The revived flight will arrive.
อย่ารอกูก่อน
The safe zone is collapsing.
โอ้โห เอาแล้วมึงจะลงมาทำไมอ่ะเพื่อน
Engaging the enemies.
ยิงบอทแม่งเลยเฮ้ยหมิน
Using first aid kit now. Enemy eliminated. Get the dog tags and help them return to the battle.
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ สงครามโลกสงครามโลก
Enemy down. The revived flight will arrive in 1 minute. Get the dog tags. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
โอ้ผู้ชมครับเราอยู่ในสงครามอ่ะ ไอ้สัตว์เดี๋ยว
Half of the teams are eliminated.
headshot แม่งเลย <laughs> อยู่นิ่งไว้นะเพื่อนนี่แหละ โดนยิง headshot ไปใส่กระจอก
Skill chip ready for upgrade.
กว่าแล้วเหี้ยแปลกๆไอ้เหี้ยใครแม่ง
Your teammate is on the revived flight. Chip terminal is almost ready.
ไอ้สัตว์กูตกใจ ไหนวะ เอ้า มันตายยังไง มันจะอยู่ข้างหน้า จะเห็นหรือเปล่ามันอยู่ข้างหน้า เพื่อนเอ้ยมาช่วยกูหน่อยดิ มันอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย เออ ดูมันยิงเนี่ยรถถัง เฮ้ยรถถังไอ้รถถังเอ้ย ไม่นะ สวยมากเพื่อนชนแม่งตายไปเลย มึงอย่าลงเด็ดขาดมึงอย่าลงเด็ดขาดนะจะบอกให้ ไอ้เหี้ยรถถังกูบอกแล้วให้กูขับ ยิงมันดิล่ะ ยิงมัน สวยเพื่อนยิงมันสิ เยี่ยมโอ้โหเพื่อนกูแม่งโคตรโหด <laughs> EK แม่งอย่างดีนะครับผมมันดีดได้นะครับพอปืนมันดีดมัน เล็งหัวง่ายครับปืน AK เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับปืน AK แนะนำนะครับเวลายิงคนแนะนำเลย AK ยิงหัวง่ายนะฮะในเกมนี้นะ โดยเฉพาะตอนที่ขับรถถังอยู่ มันจะดีดขึ้นไปเองนะไม่ต้องอันนั้นมัน <laughs> ควบคุมมันนิดนึงอ่ะ ควบคุมมันก็ควบคุมง่ายดีนะครับเพราะผมมันเทพทูแล้วอะถุยไม่ใช่อะไรผมเล่นโหดอยู่แล้วในเกมนี้นะ เกมนี้ก็พอเล่นโหดนะครับไม่ได้โหดแบบวือหวาแบบยิงสับสไนยิง headshot นะฮะ ก็พอยิงโดนนะ แต่ AK นี่มันเทพทูจริงๆนะ AK เป็นปืนแรงนะ ปืนแรงครับ แนะนำใช้เลย โดดร่มเนี่ย มันจะยิงช้าแต่มันยิงแรงนะครับ ก็เกิดยิงก่อนได้เปรียบนะครับ AK แต่คุณต้องยิงให้โดนนะครับ ไม่ใช่แบบยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่โดนในตายหานะฮะ ขึ้น Master แล้วครับคุณผู้ชม Master 1เยเท ขึ้นมาได้อย่างไรนี่ พอขึ้น Master แล้วก็เจอหายนะ เจอกับคนโหดนะครับคุณผู้ชมครับ ว่าเล่นตาเดียวเนี่ยได้เป็นชั่วโมงเลย ไม่ใช่ชั่วโมง แม่งโคตรเยอะ ยิงหัวง่ายครับผม เมื่อกี้เรายิงหัวมัน headshot ไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็เจอคลิปหน้านะครับ Call of Duty นะครับผมนะ แล้วมาโชว์เทพทูชนะ2ตาให้ดูแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็น ROV นะมั้ง ไปละ